สวัสดีค่ะ เซลออนจากร้าน W นะคะ วันนี้ออนมีรถ อีโคคาร์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมันแบบสุดๆอย่างเจ้าคันนี้ค่ะ Suzuki Swift 1.2 GLX ค่ะ เป็นรถปี 2013 คันนี้มาด้วยสีเทานะคะ ทางร้านตกแต่งสติกเกอร์ให้รอบคันค่ะ เครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา คนวัยทำงานที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย สำหรับแม่บ้านที่ต้องการไปช้อปปิ้งตลาดอะไรแบบนี้ แนะนำเป็นคันนี้ค่ะ เพราะว่าประหยัดน้ำมัน ดูด้านหน้าด้านหลังด้านในกันไปแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในจะมาด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวกระจกมองข้างกระจก ห้องโดยสารปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ปรับเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้ค่ะ ตัวเครื่องเสียงรองรับCD USB แล้วก็ AM FM ค่ะ ตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ สตาร์ทโดยไม่ใช้กุญแจค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้สวยทั้งภายในภายนอกค่ะ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ มาด้วยปุ่มตัวนี้ค่ะ ปุ่ม Smart Keyless ค่ะปลดล็อกรถด้วย ระบบไฟฟ้าค่ะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ แค่สัมผัสก็สามารถกดล็อก ล็อกรถได้ค่ะ สนใจคันนี้ มาดูรถของจริงหรือว่ามาทดลองขับรถที่ร้าน W Used Car สุราษฎร์ธานีได้นะคะ ติดต่อผ่านเซลล์ออนมาได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเซลล์ท่านอื่นๆก็ได้นะคะ ติดต่อกันมาเยอะๆนะคะ W Used Car สุราษฎร์ธานีค่ะ